นะครับ แต่ไม่มีครั้งใดที่ภาคภูมิใจเท่าครั้งนี้ เป็นจุดเล็กๆที่ไม่ได้สร้างกำไร แต่ว่าเป็นความภาคภูมิใจที่ผมทำได้ที่ เมื่อคืนก็ได้หลั่งน้ำตานะครับว่า มันรู้สึกภูมิใจลึกๆนะครับว่า วันนี้นะครับ เราได้ปลูกต้นไม้ในใจคนแล้วนะครับ หมูที่สุดก็คือ ปลูกต้นไม้ ท่านไหนที่มาอบรมแล้วไม่ได้ทำอะไร อย่างน้อยก็ขอให้ปลูกต้นไม้ ไอ้เผาถ่านทำดินทำอะไรเนี่ย บางทีมันยาก แต่ว่า วันนี้เราได้มาอบรมแล้วนะครับ อย่างน้อยนะครับ กลับไป ต้องให้ได้ปลูกต้นไม้ให้ได้ นะครับ มันตอนนี้เราวันนี้เรามาปลูกต้นไม้ในใจคนแล้ว ก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับ ก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมท่าน พ่อเลี่ยม ดร.เกิดอาจารย์เปียกแล้วก็ทีมงานแล้วก็พวกเราทุกคนนะครับ ที่เป็นส่วนหนึ่งของ วนเกษตรบ้านโฮมครั้งที่1นะครับ3 ขอ ก็คิดว่า ไปมา หรือผ่านมาหรือจะมาอยู่เลย ก็ยินดีต้อนรับนะครับ อาจจะเลี้ยงเยี่ยกับกาแฟนะครับ เพราะว่าปกติก็ประมาณวันละ2 ลัง3 ลังนะครับ <laughs> นะครับ มันเป็นอะไรที่มีความสุข แล้วเชื่อว่ามันยั่งยืน ผมอยากให้ทุกคนทำตัวผม ผ่านมาเยอะทำธุรกิจผ่านมาเยอะ แต่ว่าผมเชื่อมั่นว่าการปลูกต้นไม้เนี่ยอาจจะช้าแต่ยั่งยืน ก็ปลูก ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับ ปีเดียวก็ได้แล้วครับไม่ช้านะครับ ระหว่างรอก็ ทำอย่างอื่นได้รายวัน รายเดือนได้ ถ้าทำเต็มตัวนะครับ แต่ถ้าไม่ทำเต็มตัว อย่างน้อยอ่ะ ต้นฝนปลูกทิ้งๆนะครับ เพราะว่าที่บอกอ่ะเกษตรไม่ใช่โลกสวย ต้องใช้เวลา เอาให้มันแน่ใจ ปลูกรอไว้ก่อน หรือทำรอไว้ก่อน พอ เรากลับมาทำจริงเราจะได้มีต้นทุน เรามีร่มเงาที่มันไม่ต้องเหนื่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณออกมาแล้ว ยังไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวมันจะเหนื่อยมันจะยากนะครับ แต่ถ้าใครอยากทำเลยมันก็มีรายได้ที่เป็นรายวันรายเดือนรายปีที่เห็นแล้วนะครับ ที่สามารถ ทำให้เป็นตัวอย่างแล้วนะครับ อาจจะถูกบ้างผิดบ้าง เราก็เอาประสบการณ์ที่ดีๆ ไปปรับปรุงใช้ในตัวเองนะครับ ขอบคุณครับ เชิญครับอาจารย์